ไอ <si ้เงี้ยเราไอ้เกามึงถึงใช้ควายขึ้นเราแม็กซเอาๆนะเอาเชืออะไรเราเอาไปไอ้จุ้ยเอาจะทุบไหมไป ไม่กูตั้งไว้ดังสึ้นเลยถ้าเกิดกูตอไปแล้วมันจะดับนะเสียงกูจะคือได้ยินเสียงพวกมึงไหมกูหายใจไม่ทั่ว้องเมื่อกี้อ่ะไอเว่กูว่าจะเอาแล้วแหละกูเจอลูกสองต้นไปดีกว่าโจขับโจขับเร็วเฮียคือยิงไปไหนโจไปเฮียมึง ไม่ี่านหรอไม่ผ่นหนอให้ซมเวลาไปแล้วไปอี๋ยากูไม่เดินลวนกโอ๊ยไม่ไหวอี่าไม่กินตูดไอ้เจ้าน้องหัวเรอเลยไอ้เจ้าไม่มายืนอะไรเนี่ยโดนตูดกูยาน้อยอือตูดเดือดอือ อายา้กูก <lich> <Should nobody know> ่อนอยาไว้ <imprisoned> ้กูก่อนแล้วเราไม่มีาเดินมาสิตามมาตอี่เอยาายานี่ก่อนอไปข้างหลังด้วยเกถึง้นี มันเหนืมากมันอยู่ไหนดาดัดขาเจ็บมากดัดาฉันมาสุดไอเท็มมันเป็นรูมันเจ็บมากมันเจ็บมากเพื่อนคุณเดินไม่ได้เจ็บมันเจ็บมากมันเจ็บมากมันมีเพื่อนโคฟฝั่งซ้ายมันเจ็บมากจริงมันถามตัวเผ็ดดู่ิดตึงนึ